พูดตรงๆเลยว่าเบนซ์เป็นคนขี้กลัวมาก ไม่กล้าใช้อะไรเลยพอพูดว่าครีมทาฝ้าเอาและมาแสบแน่นอนตรงเนี้ยเราคิดว่าเรามีแค่ตรงนี้จริง ๆ แล้วเปล่ามีทั้งหน้า เราพยายามหาครีมที่มันเหมาะกับหน้าเราแต่มันไม่ได้ว่าหาง่าย
ครับ
ๆ
อืม
เรารู้สึกว่าการจะทาครีมแล้วถ้าเกิดหน้าฉันแดงหน้าฉันแสบขึ้นมาชีวิตจะทำยังไง ไปเจอพี่บุ๋มปนัดดา
อา
พี่บุ๋มอ่ะเขาทำครีมกับดรจิวก็คือเป็นครีมทาฝ้านี่แหละ
ครับ
ดูนางยอมพลีชีพตัวเองเพราะว่าอะไรรู้ไหมคิดค้นสูตรเนี้ยทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกมา 5 ปี
อืม
แล้วหน้าก็ใสมากไม่อยากจะเชื่อ เพราะว่าคุณแม่นางก็ งานนางก็ไม่ใช่เบาๆเนาะ
และนางลงพื้นที่นะ
สุดๆ โดนทั้งแดดทั้งอะไรคือมีหมดอะเหมือนกันฝ้าฮอร์โมนฝ้าสะสมฝ้าแดดมีเหมือนกันหมด แต่ว่าพอพี่บุ๋มเขาใช้มาดูหน้าเขาดิหน้ามันดูใสดูกระจ่างขึ้นมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยพี่บุ๋มใช้จริงปะเนี่ยเอามาลองซิเราลองใช้เองพูดตรงๆเลยว่าเบนซ์เป็นคนขี้กลัวมาก ไม่กล้าใช้อะไรเลยพอพูดว่าครีมทาฝ้าเอาและมาแสบแน่นอนตรงเนี้ยเราลองแค่ตรงนี้เบาๆก่อนบางๆ คืนแรกเฮ้ยไม่แสบ